สวัสดีทุกคนวันนี้เจอกับช่อง Not Channel วันนี้ต่อคลิปจากของเมื่อวานนั่นก็คือคลิปสั้นๆสำหรับที่เราจะมารีวิวในช่วงลองทำดูแต่ว่าก็คืออันนี้เป็นคลิปที่เราเคยเล่นกันเมื่อก่อน ก็คือเป็นคลิปอ๋อไม่ใช่เป็นคลิปสิ มันเป็นเกมหรอนะ มันเป็นเกมที่มีชื่อเกมว่า mini world เขาได้อัปเดตมาเป็นมีป่าดงดิบแล้วด้วย เดี๋ยวเราจะมาเข้ากันที่ mini world กันเลย โอเคทุกคน พอเข้าเกมแล้วก็พอโหลดเกมอะไรเสร็จมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหม วันนี้เราจะมาสอนกันแค่สอนสร้างพื้นที่ราบ ทุกคนก็อาจจะรู้กันไปแล้ว โอเคกดเริ่มเกม กดสร้างโลกใหม่ กดโหมดสร้างสรรค์แล้วก็กดโหมดพัฒนา จากนั้นให้กดคำว่าที่ราบ และเราถ้าไม่อยากให้มันมีสิ่งที่รบกวนอะไรต่างๆนานาให้กดลบคำว่าสัตว์แล้วก็มอนออก แล้วเราก็กดคำว่าเริ่มเกม พอเข้ามาถึงมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ในนี้เราจะสามารถสร้างแมปอื่นๆ เล่นแบบออนไลน์ ต่างๆได้นะทุกคน